สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาสุขศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูเอก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องระบบอวัยวะภายในร่างกาย ระบบแรกที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์จะแบ่งออกเป็นระบบสืบพันธุ์เพศชาย และระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ นักเรียนดูรูปแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เพราะว่าระบบสืบพันธุ์เป็นเรื่องธรรมชาติของคนเราที่จะใช้สำหรับการสืบทอดวงตระกูลให้อยู่สืบต่อไป วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายก่อนนะคะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายจะมีหัวข้อใหญ่ที่เราจะเรียนกันก็คือ อวัยวะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และการดูแลระบบสืบพันธุ์ของเพศชายนะคะ อวัยวะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ ก็จะมีตามรูปที่เห็นอยู่นี้ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ 2 ประเภทก็คือ อวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก และก็อวัยวะสืบพันธุ์ภายใน ซึ่งอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกนะคะ ก็เป็นอวัยวะส่วนที่เราเห็นได้นะคะ ก็จะมีส่วนของหัวองคชาต หนังหุ้มปลาย องคชาต ถุงอัณฑะ แล้วก็อัณฑะนะคะ อันนี้อยู่ภายนอกร่างกาย ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายในนะคะ ซึ่งแต่ละอวัยวะก็มีหน้าที่แตกต่างกันไปในระบบสืบพันธุ์เพศชาย เดี๋ยวครูจะมีคลิปให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ เหล่านี้ พร้อมทั้งวิธีการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์เพศชายให้ทำงานได้เป็นปกติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ตัวเรา เรื่องระบบอวัยวะในร่างกาย เรื่องที่ 1 ที่เราจะเรียน นั่นก็คือระบบสืบพันธุ์ ในร่างกายของคนเราจะมีระบบสืบพันธุ์ที่ทำหน้าที่ให้คนสามารถสืบพันธุ์ มีลูกหลานต่อไปได้ ระบบสืบพันธุ์จะเริ่มทำงานเมื่อคนแต่ละคนเจริญเติบโตเต็มวัย อวัยวะสืบพันธุ์เพศชาย 1. ท่อปัสสาวะ เป็นท่อนำน้ำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะไปสู่ภายนอกในชาย ท่อปัสสาวะในชายคดเคี้ยวคล้ายตัวเอส 2. องคชาต เป็นอวัยวะของเพศชายสืบพันธุ์ ทำหน้าที่เป็นท่อปัสสาวะ มีลักษณะเป็นท่อนยาวอยู่ข้างนอกร่างกายของเพศชาย 3. หนังหุ้มปลาย ทำหน้าที่ปกป้องส่วนหัวจนถึงปลายองคชาตและรูปัสสาวะไม่ทำให้เกิดอันตรายจากการเจ็บหรือเสียดสี 4. ส่วนหัวองคชาตทำหน้าที่เป็นที่อยู่ของท่อปัสสาวะ 5. ท่ออสุจิทำหน้าที่ลำเลียงตัวอสุจิไปเก็บไว้ที่ต่อมเพื่อสร้างน้ำเลี้ยงตัวอสุจิ 6. กระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่กักเก็บปัสสาวะ 7. ถุงน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิทำหน้าที่สร้างสารอาหารสำหรับเลี้ยงตัวอสุจิและสร้างของเหลวเพื่อให้เกิดสภาพที่เหมาะสมกับตัวอ่อนของอสุจิ 8. ต่อมลูกหมากทำหน้าที่สร้างสารที่เป็นด่างอ่อนๆเข้าไปในท่อปัสสาวะปนกับน้ำเลี้ยงตัวอสุจิเพื่อลดความเป็นกรดทำให้เกิดสภาพที่เหมาะสมกับตัวอสุจิ 9. หลอดเก็บอสุจิทำหน้าที่เป็นที่พักของตัวอสุจิที่สร้างจากหลอดสร้างตัวอสุจิในอัณฑะ 10. อัณฑะทำหน้าที่ผลิตตัวอสุจิมีสองข้างภายในประกอบด้วยหลอดสร้างตัวอสุจิทำหน้าที่สร้างตัวอสุจิ 11. ถุงอัณฑะทำหน้าที่ปรับอุณหภูมิภายในถุงให้ต่ำกว่าอุณหภูมิในร่างกายประมาณ 3-5 องศาเซลเซียสให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของตัวอสุจิ การดูแลระบบสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์มีความสำคัญเราจึงควรดูแลรักษาดังนี้ 1. ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งขณะอาบน้ำและหลังขับถ่าย ไม่ควรสวมกางเกงในซ้ำๆหรือกางเกงในที่เปียกชื้น เป็นต้น 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอและพักผ่อนให้เพียงพอ 4. ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสไม่เครียด 5. ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ เช่นมีอาการคัน บวมแดง มีหนองไหล มีกลิ่นเหม็น เป็นต้น ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจและรักษา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชาย ในหัวข้ออวัยวะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชาย และการดูแลรักษาระบบสืบพันธุ์เพศชายให้เป็นปกตินะคะ หลังจากเรียนจบแล้วครูมีงานให้นักเรียนทำในงานที่ 1 ให้วาดรูปอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชาย ตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมใส่อวัยวะลงไปด้วย งานที่ 2 ให้นักเรียนบอกหน้าที่ของอวัยวะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์เพศชาย ซึ่งครูลิสต์มาให้ทั้ง 8 อวัยวะนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ ว่าแต่ละอวัยวะนี้มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งทั้งสองงานให้นักเรียนทำลงสมุดของนักเรียนเลยนะคะ ทำเสร็จอย่าลืมส่งงานให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเกี่ยวกับเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ